สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม FiveM นะครับ แล้ววันนี้ผมก็อยู่ในประเทศ Maximum นะครับ
เพลเยอร์ทุกคนโปรดทราบ
เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปไหว้ศาลเจ้ากันนะครับ
ขณะนี้ประเทศกำลังจะลบรถ ขอให้ผู้เล่นทุกท่านอยู่บนรถจนกว่าจะครบกำหนด
จากคลิปที่แล้วเนี่ยผมได้ไปไหว้ศาลเจ้านะครับแต่ว่า
ขอบคุณค่ะ
เราไม่ได้ ไม่ได้เปิดไมค์เนาะ อ่า แต่คลิปนี้ผมจะเปิดไมค์นะครับ แล้วจะพาทุกคนไปไหว้ศาลเจ้านะครับ นี่ศาลเจ้าที่ผมไปมันก็จะอยู่นี่ ข้างบนเขาตรงนี้นะครับ เลยเขาอำนวยไปหน่อยเนี่ยผมขอเพิ่มเสียงก่อน แป๊บนึงนะ อ่า เพิ่มเสียงรถให้ดังๆไปเลย ไปลุยกันเลย เดี๋ยวเราจะไปไหว้ศาลเจ้านะครับ พอไหว้เสร็จแล้วอ่ะ เราจะได้สังฆทานนะครับ ให้เรากดใช้สังฆทาน พอเรากดใช้สังฆทานปุ๊บ เขาจะพาเราไปหาสัมภเวสีนะครับ เพื่อให้เราไปแผ่ส่วนบุญกับสัมภเวสีเนาะ ถ้าแผ่ส่วนบุญเสร็จแล้วเราก็จะมีโอกาสได้ของรางวัลเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แต่ถ้าดวงซวยจริงๆก็จะได้แค่เครื่องรางมานะครับ เป็น เครื่องรางโง่ๆนะครับ สองอัน ถ้าซวยจริงๆก็ได้แค่อันเดียว <laughs> ก็เดี๋ยวต้องลองไปดูกันนะครับ ว่าเราจะได้อะไรบ้าง ถ้าดีๆหน่อย เห็นเขาบอกกันว่า ได้น้ำยากันแตกด้วยนะ นี้ผมไม่แน่ใจนะ ถ้าได้น้ำยากันแตกมานี่โอ้ขายได้สามสี่หมื่นห้าหมื่นอ่ะ โอ้โห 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 รถบินเลย เฮ้ย ติด โอ้โห กระจกหลังกูไปแล้ว เดี๋ยวผมขอบูต เอฟ พี เอส กันนะครับ เราจะไหว้ศาลเจ้าได้ทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะครับ หนึ่งชั่วโมงไหว้ได้ครั้งเดียว ต้องไปซื้อธูปมาก่อนนะถึงจะมาไหว้ได้นี่ มีคนอยู่ด้วย เขามาไหว้ขอพรกันเนี่ย แล้วทำไมไม่หันหน้าไปหาศาลแล้วอีหนู หึ
พี่เกือบไม่
เหมือนผมไม่ได้ไหว้ศาลนะ เหมือนผมไหว้ตักน้องคนเนี้ย เอาดูเอาหัวชนกันอีก เอา <laughs> อากาศแม่สิลูก นะ แล้วก็กราบไหว้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วเสร็จแล้ว อ้าว เฮ้ย รถหาย อ้าว เค ชิบหายแล้ว รถลบ
ฮัลโหลอยู่ไหนอะ
รถหาย
อยู่อยู่ไหนอะ
โอเคครับผม เมื่อกี้รถลบนะครับ มา เดี๋ยวเรากดใช้สังฆทานกันเลยนะครับ นี่นะครับ พอเราไปไหว้ศาลเสร็จใช่ไหม เราจะได้สังฆทานมา อ่ะ เรากดใช้สังฆทานเลยนะครับ แล้วมันจะนำทางเราไปหาสัมภเวสีนะครับ อ่ะ เปิดแผนที่ดู นี่นะครับ เป็นเส้นสีแดงเลยนะ จี พี เอส นี่นะครับ สัมภเวสีอยู่ตรงนี้นะ ไป เราไปกันเลยนะครับ เราห้ามไปกดแบบว่าย้ายจุดย้าย จี พี เอส อะไรพวกนี้นะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเราจะหาสัมภเวสีไม่เจอนะครับ อ่าถึงแล้ว นี่นะครับสัมภเวสียืนอยู่นี่ อ๋อ ว่าไงจ้าน้องสาว พี่เอาส่วนบุญมาให้จ้า อ่าเขาบอกว่า ข้าหิวเหลือเกินแห่ กด E เพื่อแบ่งส่วนบุญส่วนกุศล อ่ะเรากดตัว E นะครับอ่าอธิษฐานอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เขานะครับ อ่าโอเคโหลดเสร็จแล้วสัมภเวสีหายไปแล้วได้เครื่องรางมาครับโคตรสวยเลย <laughs> ได้เครื่องรางมาสองอัน โอ้โหปะโถเอ้ย เนี่ยคนมันไม่มีดวงไง โอ้โหเป็นท่อเลยเป็นท่อท้อเลยครับ อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยว เราข้ามเวลาไปอีกหนึ่งชั่วโมงข้างหน้าเลยนะครับ อ่ามาถึงที่ศาลเจ้าแล้วนะครับไป ไหว้ขอพรศาลเจ้ากันเถอะ ไหว้ได้หรือยัง อ่าไหว้ได้แล้วนะครับ ขอพรกันขอพรกัน <laughs> ไปไหว้เสร็จแล้วนะครับไป มาเปิดสังฆทานกันเลย โอเคกดใช้สังฆทานเสร็จแล้ว คราวนี้อยู่ไหนนี่นะครับสัมภเวสีอยู่ตรงนี้นะ ไหนขอดูชัดๆหน่อยดิผมอยากรู้ว่าว่าข้างในนี้มันมีอะไรเนี่ย แป๊บนึงนะขอดูก่อนว่ามันมีอะไรอยู่ข้างใน เฮ้ยมันคือหน้าผู้หญิงเว้ยทุกคนดูดิ ทุกคนเห็นไหมเนี่ย เห็นปากผู้หญิงไหมแล้วก็ แต่ว่าเราจะมองไม่เห็นลูกตาเขานะเพราะว่าผมเขาปิดลูกตาอยู่เห็นไหม เคเจ้าที่เจ้าทางเป็นผู้หญิงนี่ว่า ไปได้เวลา ออกไปตามล่าสัมภเวสีนะครับ เราไม่ใช่หมอปลานะครับแต่เราคือพี่หมอเกมเมอร์นะครับ <laughs> ไหนวะไปทางไหนวะไปทางนี้ ดูที่รอบนี้จะได้อะไร ตอนนี้ก็ตีสามสิบห้านาทีนะครับ ประชาชนสองร้อยสามสิบสอง ตำรวจห้าหมอไม่มีนะครับหมอออกเวรกันหมดแล้ว อ๋อมันอยู่ตรงเกาะเลยเนาะ โอ้โหแล้วนู่นสัมภเวสียืนหัวโดอยู่นู่น ครับ ต้องว่ายน้ำข้ามไปหามึงเนี่ยไอชิบหาย เป็นผีทำไมไม่มาหากู ฮะ เดี๋ยวขอกระทืบผีสักหน่อยดิ นี่ อีเป๋อ ข้าเอาส่วนบุญส่วนกุศลมาให้เจ้า เจ้าต้องให้ของดีๆกับข้าไม่งั้นจะโดนกระทืบแบบนี้ นี่ นี่กระทืบไม่ได้ไว้มันเป็นผีอ่า โอ้มันเลยคือกี่มันเลยคือกี่มันเลยคือกี่ข้าเอาส่วนบุญส่วนกุศลมาให้เจ้านะ ขอให้ข้าได้ของดีๆด้วยเถินแล้วเดี๋ยวจะมาอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ใหม่ เฮ้ยได้น้ำยากันแตก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ไง โอ้โหเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่ น้ำยากันแตก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่แหละที่อยากได้ โอ้โห ขวดละสี่หมื่นห้าหมื่น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  <laughs> ผมดีใจแล้วผมจะกระโดดลงไปข้างล่าง ถ้ากระโดดไปตายแน่ นี่เดี๋ยวเราลองโพสต์ขายดูเลย เบอร์ตัวเองเบอร์อะไรวะ เดี๋ยวแป๊บนึง ผมจำเบอร์ตัวเองไม่ได้ หกเจ็ดห้าสามสองหนึ่ง เราขายแค่สี่หมื่นนะครับ พอเราเน้นออกไวนะ หกเจ็ดห้าสามสองหนึ่ง ไป โพสต์ไปแล้วนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นพวกแก๊งนะที่ว่าเอาไปกันเอาไปขึ้นอาวุธ แล้วเดี๋ยวเรารออีกหนึ่งชั่วโมงนะครับ เฮ้ยนี่ไงมีคนดีเอ็มมา เนี่ยเป็นไงบอกแล้ว อยู่ไหนครับ เฮ้ย พี่อยู่ไหนเดี๋ยวผมไปส่ง อ้าวชิบหายเอ้ย เนี่ย แม่ง <laughs> พิมพ์ไม่ได้ดูเลย คือเมื่อวานนะ เมื่อวานเนี้ยผมเห็นนะมีคนเขาขายอะ อ่ะแป๊บนึงนะ ปิดแล้วครับ เมื่อวานนะผมเห็นมีคนโพสต์ขายกันนะห้าหมื่นกว่าด้วยนะ อ่ากำลังไปครับ ส่ง จี พี เอส ให้ดูว่าผมอยู่ตรงนี้ ไปเราวิ่งไปส่งกันเลย เนี่ยเป็นไง สุดยอด ขู่ผีไปทีหนึ่งผีกลัวเลย ไม่ให้ต้องให้ขู่ผีนี่ อืมฟ้ามืดไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมปิดบูท เอฟ พี เอส กัน อ่า ถึงแล้วครับพี่ชาย พี่ชายอยู่ไหน แต่เราต้องคุยกันผ่านเมสเสจนะครับ นี่ เพราะว่าเราหูดับนะครับ เราหูดับเราบอกเขาด้วย สวัสดีครับ พอดีผมหูดับนะครับ ผมไม่ได้ยินนะ ขอบคุณครับ อ่า เขาบอกขอบคุณครับ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ได้เงินมาใช้ละ สี่หมื่น <laughs> หลังจากที่ว่ารอสองชั่วโมงนะครับ แต่ระหว่างสองชั่วโมงนี้ผมก็ไปฟาร์มมาได้มาโอ้ยอีกหลายบาทเลยเนาะ น่าจะได้เกือบแสนละ โอเคครับผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เอาไว้คลิปต่อไปผมจะมาทำคอนเทนต์อะไรก็รอติดตามชมกันด้วยนะครับ ไป